เฮ็ดหยังคมมานะฮะ <laughs> เลยไผไม้ทองเด้อเจริญพรพ่อไม่ออกทุกคนทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็ Jobang แล้วก็พร้อมด้วยสามเณรน้อยเนาะคนใหญ่เพิ่นว่าเฮืออันพากันเลยไม้เลยไม้ละแนงเนาะพ่อไม่ออกไม้ละแนงก็ถือว่าที่ได้พากันเลยนะแล้วก็สิเก็บเอาภาพบรรยากาศมาเฮ้อพ่อไม่ออกได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะอ่าได้เบิ่งได้ชมนำกันเห็นอยู่บ่อ่าแล้ว Jobang สิไปทางโจน้อยเนาะบัดนี้เนาะได้เป็นอะไรพ่อไม่ออกกะตามมาติดตามรับชมนำกันเนาะอันนี้คือเวอยู่วัดเนาะพ่อไม่ออกช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปทางเลยช่วงนี้ก็อยู่วัดบางมื้อก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะบางมื้อก็ได้ไปมื้อหนึงก็ถ่าย สองสาม คลิปมาไว้นะพ่อไม่ออกอ่าเพื่อว่าจะเห็นเพื่อเห็นภาพบรรยากาศเนาะช่วงนี้กับ Jobang ก็ไม่ได้ไปเจอเพราะว่าขาดทางยานพาหนะแหละอ่าฟังง่ายๆอะไรเนาะเดี๋ยวเป็นอะไรเฮา Jobang สิพาไปเบิ่งทางนั้นเนาะตอนนี้ก็ Jobang ก็สิมาให้เบิ่งภาพบรรยากาศทางพี่เนี่ยเนาะพ่อไม่ออกอ่าเดี๋ยวสิสามเณรน้อยทักทายสบายดีพ่อไม่ออกนะเนาะเอ้าสบายดีพ่อไม่ออกนะแม่เดี๋ยวน้อย
สบายดีพ่อออกแม่ออกสบายดีพ่อออกแม่ออก
อันนี้ อันนี้ก็สามเณรแรงสามเณรคมมานะก็คือพระเอกของเราเนาะ
สบายดีพ่อออกแม่ออก
ไม่ได้ยินเลยนี่สิเจ้าเอานี่มันไกลอ่ะตอนนี้ก็สิได้ติดจักเนาะพ่อไม่ออกอ่าเดี๋ยวสิเออทางพระเอกเอาเป็นตัวกงให้เบิ่งเนาะมื้อนี้มามาพระเอกมาเป็นตัวกงให้เลยติดจักนี่เร่งไหมเร่งมาจอนมาติดนี่เดี๋ยวสิสามเณรจอนติดจักเนาะพอไม่ออกตอนนี้กันนะติดเลยติดเลย เนาะตอนนี้ก็เสาเมยเสาแขนนะพอไม่ออกส้มๆลีนในจากบ้านเนาะกินเพื่อจะจอน
หมักไผ่
ฮะระวังมันไหม้อยู่ในป่าได้กินมาไผ่คอมคอมมาพี่บ้านเจ้านี่เอิ้นว่าอะไรเนี่ยฮะมาเพื่อ
ก็บ่เคยกิน
ฮะเอ้าจะมียันเบอร์ว่าเจ้ากินนี่บ้านเจ้าเอิ้นมาเพื่อจุคอม
หมักไผ่
ฮะ
หมักไผ่
มาไผ่คือกันนะเจ้ากล้ากินอยู่บ่
จ้า
ฮะ
จ้า
มันมีไม้ทองนะแรงเป็นเรื่องเขตหน้าตาแบบนั้น <laughs> เอิ้นพอไม่ออกกินน้ำนตีเห็นว่ากินก็กิน
ออกมาออกเอ้ยมาได้มากินนำกัน
ผู้เดียว ฮะ
พอไม่เอา
พอดังๆตีแกให้เบิ้งแน่นะเออแกให้เพิ่นเบิ้งนำได้ไหมเอิ้นได้ไหมบัดนี้
พอไม่เอาเอ้ยมาได้มากินหมักไผ่
มาไผ่กำลังซุกนะพ่อแม่ออกหลังจากที่ว่าเลยไม้แล้วก็เนาะเสาเมยเนี่ยจักหน่อยพอมีสปอนเซอร์ก็คือนี่แหละมาไผ่ <laughs> สปอนเซอร์จะเจาะเนาะเป็นคนไปเอามาให้กินมันหวานอยู่ป่ะคือกกตัวมันส้มก็ส้มไหนเนี่ยคือกกตัวมันหวานก็หวานเบิ่งจุจุขมหวานเนาะโอ้โอ้คิ้วยกขึ้นมาสั้น <laughs> ว่าจะได้คอม <laughs> ฮะเออคิ้วจะไปเชื่อน่ะเบิ่งดูเนาะคือเบิ่งคือไม่มีคิ้วเดียว
เสีย
<laughs> คิ้วเสียไปหาหน่อยแม่กินมาไผ่เนาะพอไม่ออกนี่มาไผ่กะมันมีสามสองสีเหมือนตัวหนึ่งสีเยอะแดงๆเนาะนี่กกตัวนี้ฮะทางข้างนี่พากันซอยไม้แล้วพอไม่ออกซอยไม้กับโจน้อยแหละกะนั่งสาวเมย ปีนี้มาคอแลนไม่เป็นเนาะ หรือว่าเป็นบ่เห็นอยู่บ่
เป็นกก
ฮะ อืม
ทางทางคาดออกแจงนั่นนะ
อืมเป็นตะกุกเดียวฮะ กกตัวนั้นมันเป็นดกผมไม่เป็นเนาะปีนี้ปีกายนี่ดกดกเลย อันนี้จอนไปหาเอาอีกแล้วเนาะ อืม ส้มก็เลย อ่าเป็นยังคอม <laughs> กินเก่งขนาดนั้นสำเนียงแรงนี่ สำเนียงแรงสำเนียงคม เจ้าคมจะกินแบบมีส้มดูจะกินปิ้นมาพี่เรากินแบบมีส้ม ฮะ จะกินน้ำไปโลดมานั่นนะ <laughs> ฮะ จะปิ้นมาพี่ เออ <laughs> จะเป็นยังไงนะ <laughs> ฮะ จะแลกเก็ตไว้ก่อนกินแบบมีส้มมั้ย จะย้ำมาไปเลยว่ากินแบบมีส้ม ไหนพอไม่ออกเพิ่นจะเบิ่งอยู่นี่แน่มาพี่ เออ กินแบบมีส้ม <laughs> เดี๋ยวจอนมากินแบบมีส้มเมื่อเขาโจรคอมจะแรงเบิ่งได้ไหม <laughs> เดี๋ยวสมณินจอนกินให้เบิ่งแล้วกินแบบมีส้มพอไหมออก หวานนะเอามามามา จะกินแบบมีส้มเบิ่งนี่นี่กินมาหนึ่งก็ได้ เออกินแล้วต้องแหนมเบิ่งพี่แหนมเบิ่งโทรศัพท์พี่ ป้อหยุ่งกันเนาะ อย่าเด้อกูสวนเด้อเพิ่นนะเบิ่งแน่หาหยุ่งฮะ ป้อ จอนแบบมีค่าสัตว์เลยเหรอเห็ดนี่เยี่ยม <laughs> แต่แหนมมีเห็นดอกมันอยู่ในผาพุ่น ยามไปตบมันนะมันไปแล้ว
เลือดเต็มท้อง
อืมปลามันกินใช่เลือดไหล เอากินแบบเฮ้อเบิ่งด้วยเลย กินแบบมีส้มแนมมาพี่ เออ เดี๋ยวผมเอาไม่ออกคนเบิ่งอยู่นี่ อ๋อเออนี่ ฮะ
ยำมันแล้ว
จะไม่ยามมันป่งอยู่ในท้องอยู่นะ มันซุ่มมันเป็นได้ เพื่อมันสิไหลอยู่ในลำไส้เจ้าเซ็ตแท้ๆเจ้า ค่อยสิเอาแจ็คสตินแล้วไปตัดออก <laughs> แง่เข้าท้องเลยค่อยเห็น อันนี้มาหวานแม่นบ่ ตัวนี้มาหวานสำเนียงจอนมาฮะ
ส้ม ซีม
จุดจอนคือว่าหวานท่าน อือหือ
หวาน หวานอยู่
มันสุกแล้วตัวนี้ฮะ เบื้องในมันสิต่างกัน
จักมันกำลัง
อันนี้สามเณรจรสามสามเณรแรงสามเณรคมสามเณรจร Jobang ยังอีสองอยู่ไหนเนาะสององค์ สององค์จะอยู่ไหนเพิ่นไม่ได้ออกมานะพ่อแม่ออก ก็เลย Jobang กับโจน้อยสาม เลยพากันตัดไม้และเลยไม้ซะสิ ไม้นี่ก็จะเฮ็ดเป็นไม้ละแนงเนาะเดี๋ยว Jobang สีอันนั้นให้เบิ่งก่อน อธิบายให้เบิ่งเนาะ อ่าไม้นี่ก็จะเป็นไม้ที่เอามาแต่บ้านอันพอเฒ่าต้อยบ้านนาวาหั่นแหละ ไม้มันก็ไม่ได้งามดอกทางไหนมากันได้นี่สิเป็นแบบนี้เนาะ เมื่อนั้นก็ทางอัน อานาบ่าวแอไซบุรีเพิ่นก็มาลิ้นนำเนาะ ปรับ Jobang ปาดไม้ตัวนี้แหละ เห็นบ่มันแตะมานั่นเนาะไม้มันก็มีงาม แต่ก็เพิ่นก็เลิกเอาแหละตัวเริ่มมันงามก็เอานะพอไม่ออกเพราะว่าไม้มันก็อึดนะ นี่ตัวนี้ไม้เศษอันนี้ นี่ตัวดีก็ดีอยู่ไม้ก็ได้นี่ ตัวมันไม่ดีกันนี้แหละแก่นมันโซไลท์มันสีอันดอได้ไหมอันนี้นะ ไม้จิก อันนี้จะเป็นไม้จิกทั้งหมดเลย ไม้จิกทั้งหมดเลยเนาะ เพราะว่า ได้พากันเฮ็ดทางพ่อใหญ่นั่นแหละเพิ่นก็เฮ็ดนำกัน คือบ้างก็เลยพอได้ซอยมือเพิ่นมีถึงกับว่าเป็นเนาะพ่อแม่ออกเลย พอได้ซอยมือเล็กน้อย เนี่ยเนาะบอนเฮ็ดเวกข้างนั้นก็จะเป็นโรงเรียนเนาะผู้ที่จะมาแวลิ้นแวนั่นนำก็ได้ ทางขึ้นบ้านโทษน้องลำจันทางเส้นนี้เนาะเมืองสน เมืองสนอันบ้านน้องลำจันหาเมืองสนอ่า แหนมเข้ามาพี่ก็สิเห็นธาตุเป็นสีขาวกับสีขาวเนาะ นี่แหละหลังคาตัวนี้แหละที่ว่า Jobang ว่าจะมีแผนยกขึ้นเนาะ แต่ก็ยังไม่มีปัจจุปัจจัยนะพอไม่ออกแต่ก็เพิ่นสิเฮ็ดทางสะเฮ็ดทางหอสันแล้วก่อนแล้วจึงว่าตัวนี้เนาะ นี่แหละ
จักมันกำลัง
อันนี้สามเณรจรสามสามเณรแรงสามเณรคมสามเณรจร Jobang ยังอีสองอยู่ไหนเนาะสององค์ สององค์จะอยู่ไหนเพิ่นไม่ได้ออกมานะพ่อแม่ออก ก็เลย Jobang กับโจน้อยสาม เลยพากันตัดไม้และเลยไม้ซะสิ ไม้นี่ก็จะเฮ็ดเป็นไม้ละแนงเนาะเดี๋ยว Jobang สีอันนั้นให้เบิ่งก่อน อธิบายให้เบิ่งเนาะ อ่าไม้นี่ก็จะเป็นไม้ที่เอามาแต่บ้านอันพอเฒ่าต้อยบ้านนาวาหั่นแหละ ไม้มันก็ไม่ได้งามดอกทางไหนมากันได้นี่สิเป็นแบบนี้เนาะ เมื่อนั้นก็ทางอัน อานาบ่าวแอไซบุรีเพิ่นก็มาลิ้นนำเนาะ ปรับ Jobang ปาดไม้ตัวนี้แหละ เห็นบ่มันแตะมานั่นเนาะไม้มันก็มีงาม แต่ก็เพิ่นก็เลิกเอาแหละตัวเริ่มมันงามก็เอานะพอไม่ออกเพราะว่าไม้มันก็อึดนะ นี่ตัวนี้ไม้เศษอันนี้ นี่ตัวดีก็ดีอยู่ไม้ก็ได้นี่ ตัวมันไม่ดีกันนี้แหละแก่นมันโซไลท์มันสีอันดอได้ไหมอันนี้นะ ไม้จิก อันนี้จะเป็นไม้จิกทั้งหมดเลย เมจิกทั้งหมดเลยเนาะ เพราะว่า ได้พากันเฮ็ดทางพ่อใหญ่นั่นแหละเพิ่นก็เฮ็ดนำกัน Jobang ก็เลยพอได้ซอยมือเพิ่นมีถึงกับว่าเป็นเนาะพ่อแม่ออกเลย พอได้ซอยมือเล็กน้อย เนี่ยเนาะบอนเฮ็ดเวกข้างนั้นก็จะเป็นโรงเรียนเนาะผู้ที่จะมาแวลิ้นแวนั่นนำก็ได้ ทางขึ้นบ้านโทษน้องลำจันทางเส้นนี้เนาะเมืองสน เมืองสนอันบ้านน้องลำจันหาเมืองสนอ่า แหนมมาพี่ก็สิเห็นธาตุเป็นสีขาวกับสีขาวเนาะ นี่แหละหลังคาตัวนี้แหละที่ว่า Jobang ว่าจะมีแผนยกขึ้นเนาะ แต่ก็ยังไม่มีปัจจุปัจจัยนะพอไม่ออกแต่ก็เพิ่นสิเฮ็ดทางสะเฮ็ดทางหอสันแล้วก่อนแล้วจึงว่าตัวนี้เนาะ นี่แหละ เฮ็ดหยังคมมานะ ฮะ <laughs> เลย ไผไม้ทองเด้อ ยังลุยเนาะค่อยขี้งอไผสิไม้ทองสิเจ้าเด้บัดนี้ สุกนะตัวนั้นกะ
ส้ม
ส้มนะ เปิดไปเอาไหมเลยเนาะพ่อไม่ออก พระเอก พระเอกมาจ้างเป็นตัวโกงมือนี่ เลยไม้กันก็แม่นไม้ซัดสตากัน คักนะพระเอกเฮาเฮ็ดนี่
หวานนะจัง ส้ม เออ ยังบ่สุกปานใด
ส้มบ่ เนี่ยไม่สุกนะนี่เห็นบ่ ตัวนี้มันสิเป็นสีนะ มันจะออกสีชมพูงามๆเลยพอแมว นี่
คอ
ถ้าเราเบิ่งอันนั้นมันสิเป็นสีชมพูเนาะอันนี้กล้องมันไม่เยอะคักไปเลยนะมันสีออกเป็นสีแบบว่า อ่อนๆนะที่จริงมันสีมันแก่ได้พอไหมอ๋อสีมันเข้มดีเนาะ มันสีออกแบบสีชมพูนะ แบบแก้มจุขอบไม่อ่องต้องแบบนี้นะ เอออันนี้พระเอกเขาอันนี้ อันนี้เป็นพระเอกอันนั้นตัวโกงอ่ะอันนี้ตัวประกอบ <laughs> ตัวประกอบอันนี้ นี่แหละเนาะพ่อไม่ออกมาฮอนี่กะ Jobang ก็สิได้จบคลิปวิดีโอไว้ซ้ำนี้เนาะ ก็ขอมคบเจอพ่อไม่ออกเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ ก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมผมใส่ให้ลูกให้หลานเนาะ ตลอดไปโจน้อยก็ไม่ได้มีเพื่อมาต้อนมาพาเนาะพ่อไม่ออก ก็มีแต่เก็บภาพบรรยากาศมาต้อนมาฝากเนาะหรือว่าพ่อไม่ออก คือว่าช่วงนี้ก็สิไม่ได้ไปทางเลยนะพ่อไม่ออกเลยเพราะมันก็ยากหลายอย่างเนาะคือพ่อไม่ออกเขาเจอนั่นแหละ ถ้ามีโอกาสเวลาก็ เหมาะสมก็สิได้ไป เที่ยวชมเบิ่งบ้านนั้นบ้านนี้พาออกตัวญาติโยมไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ เดี๋ยวก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อไม่ออกอ่ะอยู่ดีมีแหงทุกคนทุกท่าน เอาลาพ่อไม่ออกแม่สำเนียงขมเฮ็ดยังอะนะ <laughs> เอาลาพ่อไม่ออกนี่
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ่าสามเณรจรเด้ ยังเอามาคือเคอที่มันไม่ได้ยินเด้ อาเซียสามเณรจรเป็นคนอำลาพ่อไม่ออกเนาะอำลาพระจากเอาเอาเนี่ย
สบายดีของออก
สวัสดีพ่อไม่ออกเอา
<laughs>
อันนี้คือว่าเนาะเป็นตัวโกงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะนี่เป็นพระเอก <laughs> เอาสามเณรแรกมานี่ ไว้เนี่ยมันสีลายเพิ่นก็ขี้ข้านเบิ่งนั่นเนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
สาธุพ่อไม่ออก เนาะตัวประกอบเขาก็ได้ <laughs> อำลาพระจากแล้ววันนี้ก็ได้ ยอดโจน้อยเนาะพ่อไม่ออกอ่ะมีว่ากันพ่อไม่ออกอ่ะขอบมกขอบจืดหลายๆ